สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบีม ศรัณยูไลฟ์เคลียร์ดราม่าพลังใบตบหน้าตัวเองกลางไลฟ์ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากสำหรับประเด็นของบีม ศรัณยูประชากฤษเจ้าของวลีพลังใบที่หลังจากเขาโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการขับรถบนท้องถนนและขับสปีดโบ๊ทอย่างหนักต่อมากรณีขับเรือสปีดโบ๊ทบีมก็ได้ถูกกรมเจ้าท่าปรับเงินจำนวนหนึ่งและริบใบขับขี่เรือเป็นเวลาหนึ่งเดือนนอกจากนี้หนุ่มบีมยังได้ไลฟ์สดชี้แจงดราม่าที่เกิดขึ้นและมีบางช่วงบางตอนที่หนุ่มบีมตบหน้าตัวเองจังๆกลางไลฟ์สดโดยหนุ่มบีมเคลียร์ว่าผมเครียดนะผมเป็นคนที่สุดทุกอย่างเวลาผมเสียใจก็จะเสียใจสุดเหมือนกันแต่ผมต้องเข้มแข็งเพราะอยู่ในวัยผู้ใหญ่ผ่านความดราม่าแล้วทั้งชีวิตและทุกๆอย่างเกิดขึ้นได้เพราะการกระทำของตนเองด้วยความที่เป็นคนนอกกรอบซึ่งเป็นสิ่งที่ผมยอมรับต้องอยู่กับมันให้ได้ส่วนคนที่คิดต่างผมต้องขอโทษบนถนนเส้นหนึ่งเข้าใจแต่ตนเองปล่อยมือไม่ถึงสิบวินาทีซึ่งมีคนพูดว่าแค่ของมืออาจทำให้คนอื่นเกิดอุบัติเหตุได้โดยเรื่องนี้บีมยอมรับจากใจเลยและไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหี้ยๆแบบนั้นในชีวิตน้อมรับเพื่อปรับใช้เพราะอยากเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและมีคุณภาพในอนาคตส่วนเรื่องการเคี้ยวที่มีหลายคนเป็นห่วงสุขภาพผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เคี้ยวทุกวันนะครับแต่บางเวลาที่ผมพกออกมาเนื่องจากมันถูกกฎหมายผมก็เลยเอามาถ่ายรูปเพราะไม่อยากให้มันเป็นแค่ใบแต่ผมอยากให้มันเป็น culture เป็นแฟชั่นไม่ว่าจะเอาใบปิดตาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทุกคนก็ไม่ได้ว่าเรื่องนั้นนะครับและส่วนเรื่องความเมามันก็ไม่ได้มีความเมานะครับเคี้ยวกระท่อมเคี้ยวยังไงให้เมานอกจากคุณจะแพ้และก็ต้องบอกอีกว่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอย่างตัวผมเองก็ออกกำลังกายมาเยอะถ้าหากผมไม่ไหวผมก็ต้องรู้ลิมิตตัวเองแต่ว่าทุกอย่างที่มันดูหวาดเสียวหรือว่าดูไม่สมควรผมกราบขอโทษจากใจเลยนะครับถ้าทำให้หลายๆคนเดือดร้อนผมกราบขอโทษและผมจะไม่ทำแบบนี้แล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับและหนุ่มบีมก็ได้ตบหน้าตัวเองหนึ่งครั้งท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ